กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กับผมธีรชัยแสนแก้วสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานีพรรคเพื่อไทย กับผมขอเรียนกับท่านประธานอย่างนี้นะครับว่า ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ ผู้เสนอยติทั้ง10ท่านที่ให้โอกาส ปรากฏการณ์เอลนีโญมันเป็นปรากฏการณ์ที่หลายๆคนล่ำลือกันเหลือเกินครับท่านครับ ก็คงจะเป็นจริง แต่แม่ใหญ่มีแม่ใหญ่มาตาสีตาสาบ้านผมเนี่ย เขาก็ไม่รู้ว่าเอลนีโญคืออะไร เราต้องอธิบายว่ามันจะมีความแห้งแล้ง ในภาคอีสานของผมเกิดมาสมัยก่อนนะครับว่า ดินแยกแตกระแหง นะครับ แม้กระทั่ง นักร้องต้องไปร้องเพลง ไม่ว่าจะเป็นทุ่งกุลาร้องไห้ อะไรต่างๆเหล่านี้มันเป็นประวัติศาสตร์ช่วงหลังมาในอีสานของผมท่วมครับ ท่วมยังไงนี่ก็เป็นปรากฏการณ์เอลนีโญเหมือนกัน เพราะว่ามันท่วมท่วมก็คือฝนตกระยะสั้นๆแต่สามารถทำให้ท่วมได้ และท่วมไม่กี่วันก็แล้งน้ำแหด แห้งไปโดยธรรมชาติของมันนี่แหละครับคือวิธีการ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเป็นปรากฏการณ์ในอีก2 ปีข้างหน้าเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น67 68ผมเชื่อมั่นว่ามันจะเป็นผลกระทบอย่างมากนะครับ ผมไม่อยากได้ยินนะครับว่า ในประเทศไทยมันจะได้เจอ ปรากฏการณ์เหล่านี้ทั้งหมด ท่านสมาชิกไม่ว่าจะอยู่ในลุ่มน้ำเจ้าพระยา ก็กลัวว่าจะไม่มีน้ำ นะครับ เราน่ากลัวจริงๆนะวันนี้ ผมไม่อยากได้ยินกลอน นะครับว่าในน้ำ ในนาบ่มีน้ำในดินซ้ำมีแต่ทราย น้ำตา ที่ หล่นลงลมดิน นะครับ นี่ก็คือ สงสารอีสานสิ้นต้องต่อสู้ด้วยสองแขน ท่านครับ แม่ยายศรีแม่ยายมีบอกว่าปรากฏการณ์เห็ดละโงกครับ ท่านประธานรู้ไหมเห็ดละโงก เห็ดละโงกถ้าเกิดว่ามันแห้งแล้งไม่มีทางอะ ที่เราจะไปหาสิ่งธรรมชาติที่สามารถหาไป ใช้ในชีวิตประจำวันไปบริโภคในชีวิตประจำวันหาเห็ดหาปูหาปลาหาอะไรต่างๆไม่มีเลยครับ เพราะฉะนั้นผลกระทบต่างๆมันจะเกิดขึ้น ปี67 68นี้ เศรษฐกิจของเราที่ผมเคยกล่าวไปข้าวอ้อยมันอยากเจอหมด เพราะว่าอย่างกรณีข้าวอย่าไปถามหาข้าวนาปีและนาปังเลยฮะเพราะไม่มีน้ำก็ทำไม่ได้ นะครับ มันสำปะหลัง อ้อย ปาล์มยางพาราข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ทุกอย่างจะเจอหมด ไอ้ที่ว่าตัวเลข 48,000 ล้านผมว่าเป็นแสนล้านครับท่านครับ เพราะเราส่งออกพืชเศรษฐกิจเหล่านี้ ออกไปต่างประเทศ แต่ไม่คิดว่าถึงแม้ว่ามันจะเป็นยังไงทั่วโลกแต่เราก็สามารถ แก้ได้แต่ต้องเอาเป็นวาระ เอนิโยเลยครับ ต้องเป็นวาระเอนิโยเหมือนที่เราพูดในสภาวันนี้แหละ เกษตรกรได้รับผลกระทบ หนักครับเป็นกลุ่ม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  แล้วสุดท้ายพอเกษตรกร มีปัญหา ทุกอย่างก็ตามมาด้วย ราคาพืชผลทางการเกษตรก็ไม่มีเพราะไม่มีอะไรจะขายเงินทองก็ไม่มี พ่อค้าแม่ค้าขายปลีกก็จะเจอไปด้วย เพราะว่าไม่มีของขายขายก็ไม่ได้เพราะว่ากำลังซื้อไม่มีก็จะมีปัญหา นี่คือปรากฏการณ์ เห็ดละโงกครับ ท่านประธานครับก็จะมีผลกระทบถึงอุตสาหกรรมด้วย วัตถุดิบ นะครับ วัตถุดิบไม่มี แล้วมันจะไปต่อยอดได้ยังไงกับอุตสาหกรรม นะครับ ไม่ว่าจะเป็น เรื่องข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ปริมาณลดลงข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ปรับปรุงรวมถึง อาหารฟางก้อนหรือแม้กระทั่งเจอไปหมดคนเลี้ยงสัตว์ก็จะเจอไปด้วยครับ และกลุ่มเครื่องดื่ม อุตสาหกรรมเครื่องดื่มก็จะมีปัญหา พอไม่มีอ้อยมันก็ไม่มีน้ำตาล พอไม่มีน้ำตาลมันก็จะมีปัญหาราคาก็จะสูงขึ้น ทุกอย่างก็จะเรียงคิวกันซื้อนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็แพงขึ้นไม่มีรายได้เข้ามาทุกอย่างแพงขึ้นปรากฏการณ์นี้น่ากลัวมากครับ แล้วกลุ่มนิคมอุตสาหกรรม ที่ไปสร้างนิคมอุตสาหกรรมเยอะแยะไปหมดนี่มันจะต้องใช้น้ำ ถ้าน้ำไม่เพียงพอก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอุตสาหกรรมเราด้วย เรื่องไฟฟ้าด้วยน้ำไม่มีไฟฟ้าก็จะไม่มีผู้ประกอบการเรื่องนี้ก็จะมีปัญหาอีกนะครับท่านประธานครับ คณะกรรมการร่วมภาคเอกชน3สถาบันคาดการความเสียหายทางเศรษฐกิจของประเทศไทยเสียหาย GDP 36,000 ล้าน ในภัยแล้งครั้งนี้ผมว่ามันน้อยไปนะฮะ GDP ก็จะลดลงนะครับ อุตสาหกรรมติดลบ 5.94 เช่นเดียวกับปี 2554 นะครับ นี่คือเพียง ตัวอย่างบางส่วนที่มีผลกระทบ ผมอยากจะขอเสนอแนะรัฐบาลนะครับเร่งเตรียมรับมือได้เลย ปรากฏการณ์เอลนีโญครั้งนี้อย่างเร่งด่วนนะครับ เพราะว่าเอลนีโญมันไม่ใช่ของธรรมดาธรรมดาทั่วไป หรือเหมือนเอลนีโญครั้งก่อนๆแต่มันเป็นเอลนีโญซูเปอร์เอลนีโญแล้ว นะครับ ผมขอเสนอแนะดังนี้ครับกรมชลประทาน ต้องพิจารณาศักยภาพการกักเก็บน้ำ นะครับแหล่งเก็บน้ำเยอะๆที่มีอยู่ในขณะนี้สามารถเก็บกับน้ำฝนที่มันหลงมาเนี่ยแล้วมันไหลทิ้งไปเนี่ยเราจะทำยังไงทั้งขุดลอกซ่อมแซมเอาวัชพืช และบูรณาการระหว่างกรมชลประทานกับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ นะครับไม่ใช่ว่ากรมชลประทานจะไปขุดลอกแล้วก็ไปเจอ เขาเรียกว่าเขตล่า ท่านรู้ไหมครับเขตนักล่าก็ไปอยู่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติเวลาจะทำไปก็ผิดกฎหมายครับ นั่นคือเป็นเรื่องของจะต้องบูรณาการกันใช้มติคณะรัฐมนตรีบอกว่าเป็นวาระที่จะต้องทำร่วมกันแล้ว ที่เก็บน้ำมีเยอะแยะแต่เราไม่บูรณาการกันเองนะครับเราไม่ทำกันเอง ถึงเวลาก็ไปโฆษณาครับโฆษณาว่าจะทำตรงนั้นตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็นโครงการทำออกแบบแผนไปแล้วแต่ไม่มีเงินลงไปเอาเงินไปทำอย่างอื่นหมดณวันนี้ต้องทำเรื่องแหล่งน้ำเป็นตัวตั้ง ก็ผมบอกแล้วไงว่า พืชเศรษฐกิจประเทศไทยเนี่ยมันเลี้ยงโลกได้ นะครับถ้าไม่มีน้ำแล้วเราจะทำอะไรนิดเดียวก็ท่านประธานครับของดีๆทั้งนั้นที่ผมจะเล่าให้ฟังเนี่ย นะครับ อย่างน้อยนี่นะครับว่าเพื่อไม่เสียเวลาพรรคพวกผมขอตัดตอนมาเลยนะครับว่า ผมขอให้ กรมฝนหลวงเนี่ย การบินเกษตรเนี่ยปฏิบัติการฝนหลวงซะก่อนนะครับในช่วงที่มันจะแล้งตอนนี้ไม่ต้องใช้ฝนหลวงนะมันจะท่วมต่อณเวลานี้ 2-3 วันเนี่ยเดี๋ยวเวลาสักอาทิตย์หนึ่งเราก็ค่อยว่ากัน โดยนี้เตรียมถุงยังชีพเท่านั้นแหละวันนี้นะ เพื่อให้ปริมาณน้ำคือให้ฝนหลวงเนี่ย บินเหนืออ่างแล้วให้ฝนตกลงมาเก็บในช่วงเดือนตุลาใกล้แล้วนะเดือนตุลาเนี่ยที่เขาบอกว่าเดือนตุลาเนี่ยเพื่อที่จะเราจะเตรียมน้ำใช้ในอีก 2-3 ปีข้างหน้าและให้องค์กรปกครองสำรวจเขาสำรวจไว้อยู่แล้วผลักดันงบประมาณเอาไปให้เขาแหล่งเก็บน้ำเล็กๆน้อยๆที่เป็นแหล่งธรรมชาติให้เขาได้ดำเนินการในการจัดการ เป็นการช่วยเหลือทางกรมชลประทานอันใหญ่ๆกรมชลประทานก็ไปทำทรัพยากรธรรมชาติก็ไปทำและขอให้กระทรวงการคลังกำหนดนโยบายด้วยนะครับว่าในเมื่อพี่น้องเจอปรากฏการณ์เอลนีโญแล้วนี่ต้องเตรียมการไปด้วย นะครับเกี่ยวกับเรื่องภัยแล้งสินเชื่อด่วนฉุกเฉินอะไรลักษณะต้องฟื้นฟูชีวิตผู้มีต้องเตรียมตั้งแต่เดี๋ยวนี้ครับก่อนที่มันจะเกิดเหตุจริงๆนะครับชำระหนี้พักชำระหนี้เงินต้นสนับสนุนเงินดอก ผลิตภัณฑ์ที่จะเพาะปลูก ไม่ต้องใช้น้ำเยอะนะครับให้กรมส่งเสริมการเกษตรไปจัดการในเรื่องนี้เอานักวิจัยออกมากรมวิชาการเกษตรเอาไปจัดการเรื่องว่าเราจะปลูกพืชอะไรในช่วงรองรับเอลนีโญนี้ที่จะใช้น้ำน้อยๆเพื่อที่จะให้เขาได้มีรายได้เกิดขึ้นนะครับก็ผม ขออภิปรายมาเท่านี้ก็ผมขอสนับสนุนญัตติทั้ง10ฉบับ ให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งคณะกรรมาธิการ วิสามัญพิจารณา แก้ไขปัญหาภัยแล้งอันเนื่องมาจากปรากฏการณ์เอลนีโญเพื่อให้รัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้ามาดูและแก้ปัญหาความทุกข์ร้อนของพี่น้องเกษตรกร ในครั้งนี้ครับขอขอบคุณครับ